หนึ่งร้านในตำนานที่อยู่มานานแล้ว ข้างในเป็นเหมือนแบบว่าสไตล์แบบภัตตาคารอาหารเหลาจีนๆหน่อยอยากมาลองชิมบ้างเขาบอกว่ามีของอร่อยๆหลายอย่างเลย นี่หอยโคตรสดอ่ะคือหอยสดเลยอ่ะ สวัสดีครับอยู่ผม อาร์ทอี๊ดeatart อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับตอนนี้ก็มาเจออีกหนึ่งร้านเด็ดหนึ่งร้านในตำนานที่อยู่มานานแล้วตั้งแต่จำความได้เห็นผ่านบ่อยแต่ไม่เคยแวะกินไม่มีวาสนาได้เข้าไปกินสักทีนะครับวันนี้นะฮะเราพาทุกท่านมากินกับร้านอาหารนายโซใช่ปะเขาชื่อนายโซใช่ไหมตรงนี้ครับเป็นร้านที่ตั้งอยู่ติดกันเลยกับวัดพระพชัยก็คือก่อนถึง5แยกพระพชัยก็คือติดกับ5แยกพระพชัยเลยครับตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างวัดเลยครับแล้วก็นี่เลยร้านเขาจะอยู่นี่แค่นี้เขาไม่เขาเนี่ยเขาเขียนว่าหอยกระทะนายโซอร่อยช่อง5ครับผมแต่จริงๆก็ข้างในเป็นเหมือนแบบว่าสไตล์แบบภัตตาคารอาหารเหลาจีนๆหน่อยครับผมเข้าไปในร้านเมื่อกี้คือแบบสไตล์แบบจะคลาสสิกหน่อยๆนะครับเป็นแบบโต๊ะเหมือนภัตตาคารวงกลมอะไรอย่างงี้น่าจะเป็นร้านขวัญใจของพวกอากงอาม่าเลยพวกรุ่นๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากมาลองชิมบ้างเขาบอกว่ามีของอร่อยๆหลายอย่างเลยนี่ถ้าเราเห็นสังเกตตรงนี้นะเราจะเห็นครัวเขาอยู่ตรงนี้
นี่คือครัวเขา
ครัวเขาอยู่ข้างวัดเลยครับใครที่จะมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่นี่เขาเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันแต่ว่าเขาจะเปิดเป็นรอบๆก็จะมีตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดที 5 โมงถึง 3 ทุ่มร้านจะเป็นอย่างนี้แต่เปิดทุกวันมาได้มาได้มาได้ครับไม่
ที่จอดรถก็
ที่จอดรถในวัดพระพชัยเลยแต่ถ้ามอไซค์ก็ลองเสี่ยงๆดูตรงนี้
ในวัด ขาวแดงด้วย
ทางขาวแดงด้วยจะโดนหรือเปล่าไม่โดนหรอกมั้งนี่แล้วจอดหน้าวัดครับผมนี่สไตล์ร้านนี่ร้านอาหารนายโซคนเยอะมากเลยนะคือร้านเปิด 11 โมงอ่ะมาถึงประมาณ 11 โมงครึ่ง40หรือเนี่ยคือคนเต็มแล้วข้างล่างอ่ะเต็มแล้วแต่ว่าข้างบนอ่ะมีเขามีชั้น 2 ด้วยนะเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศร้านให้นิดนึงให้ดูนิดนึงแล้วกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะเราไม่ได้ขอเขามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชั้น 2 เย็นว่ะ
เย็นเย็นเย็นกว่า
ต้องบอกชั้นแรกเมื่อกี้ที่เปิดเข้ามาครับคือแบบว่าคนเยอะมากไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้แล้วก็ที่ดูก็จะเป็นแบบคนที่มีอายุขึ้นไปนะไม่ค่อยจะวัยรุ่นแบบพวกผมเนี่ยจะน้อยเดี๋ยวผมลองชิมรสชาติดูแล้วก็อยากจะแนะนำให้วัยแบบเราๆอ่ะลองมาชิมดูบ้างเดี๋ยวลองดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวรออาหารสักครู่
มานะครับตอนนี้นะมาตอนจริงๆอ่ะเราอยากจะรอให้มันครบก่อนใช่ไหมแต่มันรอไม่ได้จริงๆก็คือตอนนี้มาแล้วนี่เป็นหมูเสด็จนะครับแล้วก็นี่เป็นหอยนางรมกระทะร้อน
ที่เราเรียกกันว่าออส่วนหรือว่ามันไม่ออส่วนวะ
จัดไป เอาอส่วน มันอส่วนแหละ จริงๆต้องใส่อะไรเพิ่มไม่ต้องหรอกเนาะ
ก็มีซอสพริกมีอะไรก็เหมือนปกติเราก็ชิมก่อนธรรมดาก่อน
โหดูเอาเลยนี่หอยนางรมแบบหลายตัวมาก
ไซส์ดีด้วยนะ
ใช้ดีเลยมาดูว่าลองกินเปล่าๆก่อนแบบไม่ต้องใส่ซอสอะไร
อวบๆเลย
อันนี้ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้เห็นแทบทุกโต๊ะเลยนะอันนี้คือเห็นแทบทุกโต๊ะเลย
เมนูออส่วนเนี่ย
เป่ากันนะครับ เหี้ยหอยโคตรสดอ่ะหอยแบบสดมากสดมากไหนแล้วแป้งแบบว่านุ่มๆเหมือนแป้งโมจิเลยอ่ะแบบนุ่มๆเลยนะคือหอยอะคือหอยสดเลยอ่ะ
แต่เมนูพวกนี้ถ้าหอยสดก็คือกินขาแล้ว
ใช่ๆๆไม่ได้สดแบบเหม็นคาวไม่อะไรเลยนะสดชื่น ได้แต่รสชาติหอยเลยว่ะแล้วก็จะมีไข่แบบนุ่มๆแบบมันๆแต่ว่าที่นี่จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะแต่ว่าจะไปทางชุ่มฉ่ำมากกว่าเขายังดูแบบแฉะๆด้วยเขาไม่ได้แบบเหนียวมันเหมือนน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลอง
ดูแต่น้ำเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นน้ำ
อุ้ยแต่อร่อยแต่อร่อยอันเนี้ย
เพราะปกติบางที่มันจะเป็นน้ำมันเลยนะ
ใช่บางทีจะเป็นน้ำมันแต่นี่ดูเหมือนแบบเป็นน้ำความสดจากหอยออกมา นี่ก็ต้องนิดหน่อยนิดหน่อยจ้า
พริกไทยด้วย
ไทยหน่อยจ้านี่อย่างนี้เลย
ตรงรุ่นตรงรุ่นค่อนข้างหนาวเหมือนกันนะข้างบนเนี่ยแอร์ค่อนข้างเย็น
แอร์ถึงแอร์จะเก่าแต่ความเย็นแรงมากมา
เนี่ยโอ้โห ได้จริงกระเป๋า ร้อนเลย
มาแล้วครับพี่บอกกระเพาะปลาน้ำแดง อุ้ยดูดิน้ำแดงมีกุ้งมีทะเลอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอราคาที่นี่ก็จะเป็นเหมือนตามภัตตาคารหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากก็จะอยู่ที่ประมาณ150ขึ้นอะไรอย่างงี้นะ
อาหารจานเดียวก็มีนะ
พอใส่ซอสแล้วดีขึ้นเลยว่ะซอสพริกอ่ะอุ้ยแซ่บเลยอ่ะครีมมี่เลย ต้องกินอย่างนี้ต้องกินใส่ซอสพริกด้วยพริกไทยหน่อยแต่ถ้าการโดนตัวหอยนางรมนี่น้ำมันกระเซ็นออกมาเลยเว้ยสดชื่นมากหอยดีมากครับตอนนี้ในระหว่างที่เรารออาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆถามว่ารอนานไหมก็ไม่ได้นานเลยนะคือ
ไม่เพราะว่าเรารีบสั่งเลย
ใช่มาถึงต้องรีบสั่งเลยนะอันนี้คือบอกก่อนนะก็คือมาถึงก็สั่งเลยไม่ต้องพิธีรีตองเลยนะครับก็คือถามว่ารอนานไหมผมว่าก็ไม่ได้นานอะไรงั้นแล้วก็คือแอร์เย็นๆแอร์กี่ตัวเนี่ยแอร์5ตัวครับไม่เย็นให้มันลงไป มาอันนี้เป็นเมนูหมูเสด็จอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูใครมาที่นี่เขาก็สั่งกันนะนี่หมูเสด็จ อ๋อรสชาติเหมือนแบบคอหมูย่างยำอ่ะแต่น้ำยำเขาอร่อย
หมูย่างแล้วก็ยำแบบใส่น้ำยำ
น้ำยำเขาอร่อยนะแบบมันจะเป็นรสชาติยังไงดีวะ น้ำยำเขาดีอ่ะเปรี้ยวเค็มเราได้ความเค็มของตัวหมูนะระวังเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มมาเปรี้ยวเค็ม
ร้านเหมือนอาหารจีนนะแต่ก็มีอาหารแบบทั่วไปอาหาร
ใช่มีเหมือนว่ามีทั่วไปเลยนะแต่สไตล์จะคล้ายๆแบบคนจีนยุคเก่าหน่อยหมูเสด็จอร่อยมาต้องสั่งนะครับอันนี้
ใช่
น้ำยำเขาอร่อยนะมีความแบบเปรี้ยวนำเค็มตามอะไรเงี้ยอุ้ยมาอีกอย่างเลยเป้ยอุ้ยนี่อันนี้เป็น
โหเราสั่งไป 6อย่างเลยนะ
เป๋าฮื้อครับอันนี้คือผมชอบกินนะเพราะว่าเคยเราไปอาหารเหลาแล้วใช่ไหมมากินแล้วคือว่ามันถูกปากอ่ะมันอร่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำนะน้ำก็ไม่ดูแบบข้นขนาดนั้นนะอันนี้ยังมีแบบความใสอยู่นะเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวลองชิม
เดี๋ยวลอง
มาลองเอาปลาก่อนขอปลาน้ำแดงอันนี้ก็อยู่ที่ชาม150ถึง200มั้งถ้าไม่รู้ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะฮะ
เหมาะการกินมากินหลายๆคนนะ
อันนี้ก็คือวันนี้เต็มที่โอ้โหดูดิกระเพาะปลา
คนแบบไม่ต้องสั่งข้าว
เธอกระเพาะปลาเธอใหญ่มากอ่ะอันนี้ไม่ต้องสั่งข้าว ผมขอหยอดพริกไทยหน่อยๆ
ชิมแบบดั้งเดิมก่อน
เครื่องเขาค่อนข้างอันนี้คืออะไรอ่ะเปิด
ลองกินดูแล้วก็รู้ผมว่าน่าจะไก่โครงไก่ว่าไม่รู้
ลองกินไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไร
คืออะไรครับ ก็ยังไม่รู้
เหมือนไก่เหมือนตีนไก่เลย
โครงไก่กระดูกอ่อนอะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเมื่อกี้มันมาไม่ชัด
ก็เหมือนตีนอ่ะ
ตีนไก่ใช่ไหม
เขาใส่ด้วยเหรอวะ
แต่ไม่มีกระดูกเลยเหรอ
มันก็กรึบๆอะเหมือนกินแมงกะพรุนอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยตรงที่ว่าน้ำซุปเขาไม่ได้เหนียวมากอุ้ยร้อนๆดีว่ะกระเพาะปลานี่แบบเป็นฟองชิ้นใหญ่นะ เติมพริกไทยเข้าไปหน่อยทีเดียวนะ ไม่ได้หวานเกินไปด้วยตัวกระเพาะปลาเขาค่อนข้างที่จะดีนะแบบว่ามันไม่ได้แบบนุ่มจนนุ่มแบบเหลวละเอียดไปขนาดนั้นนะก็ยังพอได้เคี้ยว แต่กลิ่นน้ำซุปเนี่ยชัดเจนผมบอกเลยมากินหลายคนคุ้มมากครับ มาลองเนี่ย
ลองนี้เขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยมชาย
เกี๊ยมชายนี่กระเพาะเมนูเขาดูเหมือนค่อนข้างที่จะแบบว่าเก่าๆหน่อยนะเก่าๆแก่ๆคนจีนนะกินวัยรุ่นก็ทานได้
แค่เป็นเมนูที่แบบหากินไม่ได้ทั่วไป
ไม่จืดนะอันนี้ยังเขาบอกแกงจืดใช่ไหมไม่จืดนะ
แต่เกี๊ยมชายก็เหมือนผักกาดดองไหม
เหมือนผักกาดดองเลยเฮ้ย โอ้ยอันนี้มีแบบมีความมันเหมือนเนี่ยเขาจะมีน้ำเขาดูมีความมันน้ำซุปอะกระเทียมอะเหมือนกระเทียมลอยเลยอะ
มีพริกไทยมีอะไร
พริกไทยเลยอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยไม่ชอบเลยอะกระเพาะเอาหมูชิ้นใหญ่ๆ กระเพาะไม่ได้กินแบบนี้นานมาก กระดอง กรอบไม่ได้คือตัวน้ำซุปเขาดีอ่ะเนี่ยน้ำซุปดีเลย มันมีความมันหวานแล้วก็กระเพาะตัดแบบว่าเหมือนพริกไทยตัดมาหน่อยอร่อย
นี่เรายังขาดปลาอีกตัวนึงนะเนี่ย
ผักปลากระพงอ่ะตอนนี้เริ่มละ
ปลา
นี่ขนาดแค่ชิมทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
ในนี้ก็5อย่างแล้วครับ
โอ้ยแต่อันนี้ดีมากเพื่ออันนี้ดีมากเดี๋ยวให้มึงต้องลองเดี๋ยวได้เดี๋ยวขอเก็บคะน้าอันนี้ก่อน
เริ่มจากของเผ็ดก่อนหมูเสด็จ อันนี้เหมือนอยู่ร้านส้มตำเลยนะ
ดูสดชื่นนะไอ้ยำเขาอะ
เปรี้ยวเผ็ดแล้วก็เค็มเหมือนตัวหมูเขามีหมักมาก่อนด้วยนะพอกินรวมๆมารวมจิ้มเยอะจะออกไปทางเค็มนิดๆเนี่ย ขอนี่แล้วกัน
เอาส่วน
แต่กินแบบนี่เลย
เมนูค่อนข้างเยอะมากมา
เลย
ใช่เปล่า
ใช่
เฮียว่าได้ห่อว่ะ อ้าวของผมเหรอครับพี่ มาแล้วอันนี้เป็นกระพงโอ้โหเป็นไงอ๋อส่วน
เป็นรสชาติแบบ หอยกับถั่วงอกแล้วก็ไข่มันไม่ได้มันเหมือนแบบพวกร้านหอยกระทะ
ไม่ได้กับเกรียมๆเนาะ
ใช่
จริงๆแล้วเป็นเกรียม
มันจะชุ่มฉ่ำแล้วก็เป็นรสชาติของหอยเลย
ๆหอยเขาสดมาก
หอยสดมากกินแบบไทยๆบ้าง ใช่พริกไทยป่ะเนี่ยทำไมป่นอย่างนี้วะมาครับ คู่ควรที่จะกินกับพริกไทยกับ
พอกินซอสพริกไปคือดีเลย
เอานิดๆหน่อยๆก่อนเพราะว่าของเยอะเหลือเกินตอนนี้
หอมมากอุ้ยกลิ่นหอมมากเลยปลากลิ่นหอมมากเลยนะครับ
หัวปลาไม่ได้นุ่มมากให้เคี้ยวนิดๆออกสไตล์จีนเลยนะไม่เหมือนพวกกระเพาะปลาที่แบบเราไปรีวิวนะพวกนั้นจะมีรสชาติที่แบบมีเค็มมีหวานแต่อันนี้จะแบบ
จีนๆกลางๆอ่ะ
กลางๆแล้วก็พริกไทยอ่อนๆอันนี้พี่อาร์ตบอกอร่อย
ใช่อันนี้อร่อยมาก
ถ้าเป็นผักกาดดองนะผมจะกินแบบเนี้ยที่มันอยู่ในน้ำอ่ะแต่ไม่กินแบบเป็นที่มันเป็นผัด ตัวนี้จะออกเปรี้ยวตัวเกี๊ยมฉ่ายนะ
แต่ว่าน้ำซุปเป็นไงน้ำซุป ความมันมาจากไหนก่อน
พอกินคู่กันซุปโคตรดีมันตัดกันนะ ตัวน้ำซุปกับตัวกระเพาะไปทางเดียวกันแต่ตัวเกี๊ยมฉ่ายจะตัด
ตัดเปรี้ยวเลย
ใช่แต่ว่าตัดเปรี้ยวเลยเหลือเนี้ย
คณะ
เริ่มที่เป่าฮื้อกันเลย ตัวน้ำค่อนข้างดีนะเค็มหวาน
เป็นไงดีไหม
เป็นไม่น่าชอบอ๋อผมรู้ว่าเราไปกินที่ไหนมาเจ๊ไฝ
อ๋อเออ
ใช่ป่ะเออเจ๊ไฝ อันนี้ผมว่าพี่ชอบเลยแต่พี่อาชิมอันนี้แล้วก็
ไปปลา
<laughs> เดี๋ยวไปพาก่อนต้องไปไว
โอเค เป็นไงโดยรวมเราคิดว่าโอเคไหม
ผมว่าอร่อยมันเป็นอาหารจีนที่แบบเราไม่ได้หากินได้ทั่วไปแล้วมันก็รสชาตินะเฉพาะของมันเลยแต่ละตัวคือโดดเด่นของมันเอง
พี่ว่าไม่มีอันไหนรสชาติ drop เลยนะทุกอย่างคือดีหมดเลย
ใช่ใช่ มันเป็นรสชาติของตัวมันเลยอ่ะ
มาครับนี่ขอลองเป๋าฮื้อก่อนเลยของชอบ
ผมว่าอันนี้เป่าคือแพงนะราคา
น้ำราดอย่างดี
น้ำราดพี่น่าชอบ มันไม่เค็มไม่หวานเกินไปอ่ะ
อร่อยมากโคตรดีมันโคตรดีไม่ได้เลี่ยนจนเกินไปเหมือนหวานแล้วก็พอโดนตัวคะน้าแบบว่าตัวคะน้าไม่ขมอะ นุ่มมากเห็ดนุ่มมากผมขอซ้ำเป่าฮื้อหน่อยวะ เป่าฮื้อดีจัด
มันเป็นเมนูที่กินกับข้าวทั้งนั้นนะแต่เราไม่เอาข้าวเพราะ
วันนี้ไม่สั่งข้าวเปล่านะวันนี้ขอกินมันกลับเดียว
ไม่งั้นกินไม่หมดแน่
มาสองคนนะครับพี่น้องดูเป่าฮื้อเขาแบบชิ้นแบบพอดีเนี่ยกำลังพอดีอย่าไปทำใหญ่มากอย่างนี้คือ เป่าฮื้อแน่นๆอร่อยครับอันนี้มาคนสั่งเป่าฮื้อผัดคะน้า
ต่อไปของใหญ่ละ
มา ปลา กินยังไงหมดอ่ะแล้วดูเนื้อปลาเขาหรือขาวจัดขาวจัดเกล็ดหิมะเขากินมันเปล่าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับก้างเยอะป่าวะ
เยอะอยู่ก็คัดออกเอาครับแล้วก็กินกับน้ำข้างล่างแล้วก็ไอ้ผักข้างบนเอาก้างออกก่อน
ก็เต็มเลยก้าง ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเข้าอยู่ในคอหมดแล้ว
ติดคอแล้วเดี๋ยวบอก มาครับ
ไง กลาง
ก้างเยอะมากกินดีๆเนาะก้างเยอะแต่ว่าพี่จะบอกว่า ตัวน้ำซีอิ๊วแกดีเค็มเปรี้ยวหวานออกทางเค็มก่อนตัวเนื้อนี่ขาวๆละเอียดเลยนะจิ้มกับน้ำมาอร่อยอ่ะ แล้วกินกับ
นี่เราจะกินกลับเล่นอย่างเดียว
น่ะเรากินกับพวกขาแก้มอ่ะจริงๆนั่นกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะ ดีเปอร์ แต่ว่าพี่แนะนำว่าต้องกินคู่กับผัก
มันจะตัดกันใช่ไหมกรอบๆหน่อยพวกขึ้นช่ายแครอท
มันจะตัดกัน ใช่ครับหลอดขิงครับ มันๆเนี่ยอร่อยเนื้อปลาเขาดีละเอียดเลยอร่อยครับโอ้โดยรวมวันนี้ที่กินมาทั้งหมดอ่ะวันนี้เราสั่งมา6อย่างอ่ะคือต้องบอกเลยว่าบางอย่างมันรสชาติมันก็ไม่ได้กลางๆนะมันก็คือมันมีความอร่อยของเขาไปเลยอ่ะแต่เนี่ยกระเพาะปลาก็กลางๆหน่อยสามารถปรุงเพิ่มได้ก็พริกไทยอะไรเข้าไปแต่ตัวนี้อ้อส่วนเนี่ยเปล่าๆเนี่ยคือเป็นรสชาติหอยนางรมเลยหอยไข่
เพียวๆเลยใช่เพียวๆ
เหมือนหอยเขาสดอ่ะแล้วตัวน้ำหอยมันออกมาแบบฉ่ำๆอ่ะแนะนำว่าให้กินคู่กับซอสพริกไทย คือดีมากอันนี้ซอส
อันนี้เขาสั่งทุกโต๊ะนะ
ใช่สั่งทุกโต๊ะนะทุกโต๊ะคือมีอ้อส่วนหมดเลยแล้วก็ตัวกระเพาะหมูเนี่ยทีเด็ดคีโวคะน้าคีโวซูทุกอย่างวันนี้ชอบมากโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนดีกว่า
เก็บสแปร์ก่อนครับ
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูปลาเปอร์แม่งเก็บปลาหมดเลยอะ
นี่ ซาก ซากซากซาก
แล้วเมื่อกี้นะไม่ได้ถ่ายไว้ก็คือปลาเนี่ยถ้าเราจะหาน้ำจิ้มเนี่ยไอ้เปิ้ลมันก็คิดค้นสูตรน้ำจิ้มของมันนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้นะสุดท้ายแล้วเอาไปจิ้มอะไรนะเอาไปจิ้มกับหมูเสด็จ
จิ้ม
อันได้เลยเนื้อปลาขาวๆอย่างเงี้ยเนียนๆอย่างเงี้ยนะแล้วเอาไปจิ้มกับน้ำยำเขาอ่ะ
น้ำราด
เหมือนได้ซีฟู้ดมาต่างหาก
เหมือนได้ซีฟู้ดดูดิ
ได้หรอ
นี่ผมน้ำจิ้มเอง
เดี๋ยวจะดูว่าราคาวันนี้เท่าไหร่แต่พี่ว่าอยู่ที่ประมาณ 1,500 ป่ะ
ผมว่าไม่เกินนี้เพราะว่ามีอันเนี้ยแค่ประมาณ400
ไม่เกิน 1,500
ถึง 600 แล้วน่าจะตามไซส์
400 เขาจะมี150 200 150 200อันเนี้ยถ้าเขาไม่ได้ทำ200ให้เราเป่าฮื้อเนี่ยจะอยู่ที่จานละ150เองไม่ได้แพงครับแต่เป่าฮื้อดีมากอร่อยด้วยแล้วก็เป็นเนี่ยกระเพาะหมูเยี่ยมฉ่ายเนี่ยก็ดีคืออยากให้ลองเลยทุกอย่างวันนี้กินตามเราก็ได้นะหรือว่าจะมาลองอย่างอื่นก็ได้เพราะว่าเมนูค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เนี่ย
เขามีเมนูแนะนำ
อันเนี้ยข้าวอบเผือก
นี่ ข้าวอบเผือกศุกร์เสาร์อาทิตย์
สออะไรอ่ะ อ๋
อ๋อมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่เห็นอยู่เห็นรีวิวคนอื่นก็จะเป็นเหมือนแบบขาวๆก้อนๆอะไรอย่างงี้ก็น่ากิน
ไม่เคยกินเลยวะไม่เคยเห็นด้วยเป็นยังไง
สามชั้นคั่วน้ำปลาเมนูแนะนำก็คือเมนูค่อนข้างเยอะฮะแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแค่เมนูคนจีนอะไรอย่างเดียวนะแต่ว่าที่เนี่ยผู้ใหญ่กินค่อนข้างเยอะอันนี้บอกไว้ก่อนก็อยากให้วัยรุ่นลองพาพ่อพาแม่มากินหรือว่ามากินเองก็ได้อย่างว่าผม
มีสองชั้นนะ
2ชั้น2ชั้นอุ้ย 1,109 บาท
1,100เหรอ
ใช่
นี่ดูราคาครับ105 105 105 104 400
เฮ้ย 1,195 บาทนะครับกับข้าว6อย่างโคตรดี
เออโคตรถูก
จริงๆอ่ะร้านเขาดังเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วเพราะว่าคนรุ่นเก่าคนอะไรเขามากินกันเยอะที่เนี่ยพี่ว่าพวกสำนักงานพนักงานออฟฟิศแถวเนี้ยนะมากินกันเยอะจริงๆเรามากินเป็นอาหารแบบพักกลางวันได้อยู่นะก็มาแชร์กันนะถ้าสมมุติมาสัก4คน4คนกำลังดีกับข้าว6อย่างอันนี้มา2คนอ่ะข้าว6อย่างครับ
ใช่อาหารจานเดี่ยวก็มี
1,195 บาทก็ไม่ได้แพงก็ถือว่าพอดีผมว่าคุ้มมีแค่ตัวนี้เอง400เนี่ยนอกนั้นก็ปกติ
150ไม่เกินนี้เลย
ใช่ครับแล้วคือแบบคุณได้นั่งห้องแอร์เย็นๆนะ
เย็นเจี๊ยบเลย
ครับผมก็สำหรับใครที่จะมาร้านนี้นะครับร้านอาหารนายโซก็อยู่ก่อนถึงห้าแยกพระชัยอยู่ก่อนถึงเลยนิดเดียวเองฮะหรือว่าอยู่ติดกับวัดธวัชชัยเลย search ใน Google น่ะน่าจะขึ้นครับผมเปิดทุกวันนะครับจะเป็น2ช่วงเวลา 11 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็อีกทีหนึ่งก็เป็น5 โมงถึง3 ทุ่มมาได้เลยนะครับหรือว่าเดี๋ยวน่าจะมีเบอร์อาจจะสามารถโทรจองโต๊ะได้แต่ว่า
แต่จริงๆมา walk in ก็ได้
ชั้นแรก walk in เข้ามาได้เลยครับเพราะชั้น2ก็น่าจะโล่งอยู่
เพราะว่าก่อนมาผมโทรถามเขา
อ๋อคนนั่งโทรถาม
ใช่ว่าต้องโทรจองไหมเขาบอกว่า walk in ได้เลย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ARTEAT-EATART ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเปิ้ลขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ